ครับก็ให้มันเป็นไปตามเรื่องกฎหมายนะครับแต่ในฐานะของ น้องคนหนึ่งแล้วกันก็ขอให้หายไวๆแล้วก็ ไม่กระทบเป็น injury ที่อยู่ต่อไปนานๆยาวๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้พี่เป๊กอยู่แล้วนะครับเพราะว่าในฐานะของน้องคนหนึ่งก็อยากจะบอกว่าสู้ๆแล้วก็หายไวๆนะครับ
ตัวชินเองทราบข่าวแบบพร้อมทุกคนเลยปะ
ผมรู้หลังคนอื่นด้วยคือผมเห็น อันแรกก่อน ที่เป็นเรื่องของ
โดนฟัน
โดนฟันโดนอะไรอย่างงี้ก็ แค่ไปคอมเมนต์นิดๆหน่อยๆแต่ว่าไม่ได้
บังไหม
เรายังไม่รู้เรื่องราวทั้งหมดนะครับแต่พอเรา
เข้าไหม เห็นคลิป
ใช่คือเมื่อคืนนะผมมีไลฟ์อยู่ช่วงดึก แล้วเสร็จประมาณเที่ยงคืนอ่ะเพิ่งมาเห็น นะครับก็ ตกใจเล็กน้อยนะฮะแต่ว่าก็นั่นแหละครับอย่างที่ผมบอกก็คือให้มันเป็นไปในตามเรื่องของกฎหมายแล้วก็อะไรที่ เราเป็นกำลังใจได้เราก็เป็นกำลังใจให้นะครับแต่ว่าท้ายสุดแล้วก็อยากจะให้มันเป็นตามกระบวนการของกฎหมายที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ
ในฐานะน้องเราเห็นเขาเป็นคน enjoy อะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
เรารู้จักกันมานานมากแล้วครับแล้วก็เรารู้ว่า เราก็เคยอยู่ในโหมดที่เราก็ไป enjoy สนุกสนานด้วยกันอยู่แล้วแต่ว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยผมเชื่อว่า ทุกอย่างมันก็ต้องมีเลเวลของการ ความพอดีของมันนะในมุมผมรู้สึกว่ามันต้องมีความพอดีของมันแล้วก็เมื่อวานก็แค่พอเห็นคลิปแล้วก็ตกใจว่าเฮ้ยมันไปถึงขนาดนั้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวเราไม่คิดว่ามันจะไป escalate ในถึงระดับนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย ไม่รู้ว่าแบบมันไปถึงตรงนั้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
คิดว่าพี่เป๊กเขามีเรื่องเครียดหรืออะไรในใจบ้างไหม เราถึงได้จอย
เรื่องนี้ผมไม่แน่ใจผมจริงๆส่วนตัวผมก็ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะพูดอะไรตรงนั้นมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ผมเชื่อว่าคนคนหนึ่งที่ enjoy ถึงขนาดนั้นผมว่าก็น่าจะมีแหละมั้งถ้าถามผมนะ คือ ต้องเลือกใช้คำที่ระมัดระวังนิดนึงคือต้องบอกงี้ก่อนว่า ผมเชื่อว่าหนึ่งคนที่ ปาร์ตี้หรือสนุกสนานเนี่ยผมว่า ถ้าไปใน ถึงจุดที่มัน ข้ามเลเวลบางอย่างไปเนี่ยผมเชื่อว่ามันไม่ได้ มาจากความ สบายในทุกมุมแหละถ้าถามผมนะต้องบอกงี้ก่อนเพราะว่าผมเชื่อว่ามันก็เป็นตัวที่มา ช่วยระบายบางสิ่งบางอย่างสำหรับบางคนได้นะครับแต่ว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยมันก็แล้วแต่คนด้วย แต่ส่วนตัวไม่ได้คุยกับพี่เป๊กมากพอที่จะรู้ว่ามีเรื่องอะไรที่เขา เป็นปัญหาอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆเขาหรือว่าคนที่สนิทกับเขาเนี่ยน่าจะให้คำตอบเรื่องนี้ได้มากกว่าผมได้ดีกว่าผมใช่ครับ
และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้ หลังจากนี้สภาพจิตใจเขาจากที่เรารู้จักเขามา เราว่าเขาจะเขาเรียกอะไรฮิว
รับมือได้ไหมครับผม
ได้ไวขนาดไหนไหม
ผมเชื่อว่าถ้ามี รอบข้างที่ดีครับ สิ่งแรกก่อน ถ้ามีรอบข้างที่ดีผมเชื่อว่าพี่เป๊กจะ ผ่านมันไปได้ดีแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้ครับผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของพี่เป๊กตอนนี้ผมเชื่อว่าการเรียนรู้จากเหตุการณ์นี้ครับ ผมว่าถ้าคนเราอ่ะมันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างในชีวิตที่มันทำให้มันเป็นจุดที่ อาจจะ หนักหรือแรงอ่ะถ้าเราเรียนรู้จากมันได้ผมเชื่อว่า คนเราอ่ะสามารถที่จะปรับเปลี่ยนแล้วใช้มันเป็นโอกาสบางอย่างเพื่อที่ตัวเองจะดีขึ้นในบางมุมได้แน่นอนอยู่แล้วครับใช่
ที่ในฐานะที่เราเป็นน้องเรารู้สึกไงคนที่เสพข่าวแล้วก็ตัดสินจากคลิปไปแล้วจากข่าวโดยที่ยังไม่ฟังความครบหน้า
ครับ ครับ
เรารู้สึก
จริงๆผมเชื่อว่าทุกเรื่องมันมีสองด้านเสมอครับนะครับแล้วก็มันเป็นเรื่องที่เราก็ต้อง ใช้วิจารณญาณในการเสพนิดนึงครับเพราะว่า ในฐานะของ นักข่าวคนที่เสนอข่าวเนาะ มันก็มีหลายมุมมุมแรกก็เสนอเพื่อให้คนสนใจ แล้วก็ให้ข้อเท็จจริงในมุมต่างๆนะครับอันนี้คือหน้าที่ของพี่ๆนักข่าวทุกคนทีเนี้ยในหน้าที่ของคนเสพ หน้าที่ของคนเสพคือเราก็ต้องเสพอย่างมีวิจารณญาณด้วยเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนาะ เราอ่านบางทีเราอ่านหัวข่าวแล้วเราตัดสินแล้วอย่าพึ่งครับ เรารู้เรื่องราวให้มันจบสิ้นก่อนเราถึงจะตัดสินได้ว่าสิ่งนั้นเป็นยังไงแล้วก็ท้ายสุดแล้วการตัดสินของแต่ละคนมันก็เป็นข้อคิดเห็นของแต่ละคนอยู่ดี มีอารมณ์ตัวเองร่วมเคยมีประสบการณ์อะไรอย่างนี้มันก็ผูกมัดตรงนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้น เสพอย่างมีวิจารณญาณแล้วก็คอมเมนต์อย่างมีวิจารณญาณด้วยนะครับเพราะว่า มันก็เป็นพื้นที่ที่ทุกคนสามารถที่จะไปลงข้อคิดเห็นของตัวเองได้แต่ว่าอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกในทุกข่าวในทุกเรื่องราวของคนที่คอมเมนต์ <coughs> คุณไม่รู้หรอกว่าการคอมเมนต์ของคุณน่ะ มีความ รู้ สร้างความรู้สึกให้กับคนที่อ่านหรือคนที่กำลังโดนสิ่งนั้นอย่างไรเพราะฉะนั้น เป็นกลางดีที่สุดในมุมผมสองคือ ไม่จำเป็นต้องแรงก็สามารถที่จะได้ get point across ครับ นะครับก็ <coughs> อันนี้มาจากมุมคนที่พูดตรงมากนะ
ใช่
เข้าใจเข้าใจ
<coughs> ต้องบอกก่อนว่ามาจากมุมคนที่แบบพูดตรงมาก แต่ทุกการพูดของผมผมคิดว่าผมอะ คิดมาในระดับหนึ่งแล้วแล้วผมอยากให้ทุกคนคิดไตร่ตรองเหมือนกันนะครับก่อนที่จะมานะครับ
ขออัปเดตเรื่องงานแต่งนิดนึงเพราะวันศุกร์ที่เจอทำไมลิลลี่สวยจังเลย
สวยมาก
เขาสวยอยู่แล้วอ่ะ
เขาสวยขึ้นจ้าเขาสวยขึ้น
อันนี้ในมุมคนอื่นบ้าง
<laughs>
เป็นยังไงบ้างพอขึ้นเวทีไปเมื่อวานสวยมาก
คืออย่าง คือ ถ้าเรื่องงานแต่งนะครับเราคุยกันไว้ว่าปีหน้านะครับเพราะว่าปีนี้ค่อนข้างยุ่งทั้งคู่นะครับทำหลายอย่างกันมากๆทั้งคู่ เปิดบริษัทเพิ่มด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีธุรกิจอะไรที่ตอนนี้เรากำลังโฟกัสกันอยู่แล้วก็ ในเรื่องงานเนี่ยตัวงานก็น่าจะปีหน้าครับปีหน้าแต่ว่าตอนนี้ก็คือ จดทะเบียนแล้วเรียบร้อยก็คือเป็นสามีภรรยากันอยู่แล้วก็คือจดทะเบียนกันแล้วนะครับแต่ว่าในเรื่องของงานเนี่ย ก็ปีหน้ากำลังดูฤกษ์ดูอะไรด้วยครับผมใช่ครับ
มันตื่นเต้นไหม
ลิลลี่เขาเปลี่ยนคำนำหน้าแล้วก็เปลี่ยนใช้นามสกุลไหมคะหรือว่าเขาใช้
ยังไม่ได้เปลี่ยนนามสกุลครับตอนนี้ก็จริงๆมันเป็น choice ของเขาแล้วผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับคือท้ายสุดแล้ว ไอ้ที่สำคัญคือการอยู่ด้วยกันมากกว่าสำหรับผมนะเรื่อง
แล้วเป็นไงบ้างพอตอนเนี้ยคือเป็นสามีภรรยา
สามีภรรยาก็แตกต่างกับเมื่อก่อนไหม เราอยู่กันมา10 ปีครับ อยู่กันมา10 ปีก็รู้จักกันในระดับที่เรียกได้ว่า ก็เป็นสามีภรรยากันแล้วแหละแต่ว่า ถามว่ามันมีอะไรได้เรียนรู้กันเพิ่มเติมไหมมีแน่นอนอยู่แล้วครับผมเชื่อว่าวันที่เรามีลูก หรือไปอยู่บ้านด้วยกันแบบตอนนี้ก็ยังแบบ บ้านยังไม่เสร็จยังไม่ได้แบบว่ามีเรือนหอที่แบบอยู่ด้วยกันเป็นสามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ยครับ วันที่เราไปอยู่ตรงนั้น วางแผนมีลูกอะไรต่างๆนานาผมเชื่อว่ามันก็จะมีอะไรหลายๆอย่างที่เราต้องเรียนรู้กันเพิ่มเติมอยู่แล้วเรียนรู้กันไปตลอดชีวิตครับ
ไม่งั้นถามตอนจดทะเบียนรู้สึกไงบ้างตอนที่มันแบบมันไม่ได้เป็นการเซ็นลายเซ็นในปกติ
ครับผม get ถูกต้องอันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องเลย คือ
มันรู้สึกมันยังมัน
มันมีจังหวะอู้นิดนึง
วัดแล้วเหรอ
เรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันมีจังหวะแบบ เฮ้ย ของจริงแล้วว่ะของจริงแล้วว่ะอะไรอย่างเงี้ยครับ
มือไม้สั่นไหม
นิดหน่อยทั้งคู่นะ มันเป็นความสั่นแบบดีถ้าถามผมอ่ะ คือมันไม่ได้กลัวมันไม่ใช่ความกลัวมันไม่ใช่ความแบบ นี่เรากำลังทำอะไรอยู่วะมันไม่ใช่สิ่งนั้นแต่มันคือความที่ว่าโอเค ลายเซ็นเนี้ยมันคือการ commit ตลอดชีวิตแล้วนะ นึกออกป่ะมันคือหลังจากนี้เป็นต้นไปหลังจากที่ เราตวัดและยกปากกาขึ้นอ่ะ moment หลังจากนี้เป็นต้นไปอ่ะเราเรียกกันแทนกันไม่ว่าจะเป็นเรียกกันหรือทางกฎหมายหรือทางสายตาหรือทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นอ่ะเราคือสามีภรรยากันแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถามว่า มันรู้สึก อะไรมากไหม moment ที่จะเซ็นอ่ะรู้สึกแต่หลังจากเซ็นแล้วไม่รู้สึกละใช่ใช่ครับก็ ดีครับมันก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งอีกก้าวหนึ่งในชีวิตที่ ตอนเด็กๆก็ไม่คิดว่าตัวเองจะแต่งด้วยนะ เพราะว่า ผมอาจจะมาจากครอบครัวที่พ่อแม่หย่ากันอะไรเงี้ยครับ ก็เลยตอนนั้นไม่ได้คิดว่า จะต้องแต่งหรือไม่อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าวันตอนที่เราแบบอยู่กับลี่มาแล้วแบบ10 ปีแล้วอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า ต้องแต่ง เพราะว่าเราก็อยากอยู่กับเขาอ่ะ แล้วเราก็อยากสร้างครอบครัวแบบดีๆกับเขาอ่ะแล้วก็เป็นการให้เกียรติทั้ง ครอบครัวลี่แล้วก็ครอบครัวผมรู้สึกว่า หลังจากนั้นก็ มันเขินตรงไหนรู้ป่ะ ไปเที่ยวญี่ปุ่นกันเว้ย
อืม
แล้วก็ ไปช้อปปิ้งกันนี่แหละแล้วก็อยู่ในห้างอ่ะ แล้วก็เหมือนแบบ กำลังรอของที่สั่งไปอยู่อ่ะ แล้วก็เหมือนพนักงานก็มาถามอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ แล้วผมก็ลั่นออกไปว่าแบบ oh wait I gotta wait for my wife
อ่า
มันมีความเขินเว้ย
ไม่ชินปาก
มันเขินเว้ย คือภาษา ขอโทษนะครับขออนุญาต คำว่าผัวเมีย มันเป็นคำเรียกกันสนุกสนุกได้ นี่ผัวฉันนี่เมียกูอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรียกสนุกสนุกแต่คำว่าสามีภรรยา มันเป็นความทางการบางสิ่งบางอย่างนี่แต่ภาษาอังกฤษอ่ะมันไม่แบบมันไม่แซวกันแบบ มันไม่แซวกันแบบ husband wife นึกออกป่ะคือมันเป็นคำเรียก
ทางการ
ที่ทางการเลยอ่ะเพราะฉะนั้นพอลั่นวาจาออกมาเป็นภาษาอังกฤษปุ๊บวันนั้นผมแบบ ผมเขินไปเลย
เออ
แล้วลี่นั่งอยู่ข้างๆลี่ก็
อ๋อฮอปอ๋อฮอปอ๋อฮอป
เขาฮอปอยู่ก็ อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็น moment น่ารักที่แต่ตอนเนี้ยมีเขินไหมมีเขินแต่ว่ารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติละ
อ่ะแล้วแสดงว่าเปลี่ยนคำเรียกกันไหมหรือว่าเรียกกันปกติว่าอะไร
ทุกวันนี้ผมแนะนำทุกคนในฐานะภรรยาครับ
เออ
ผมแนะนำทุกคนว่านี่คือภรรยา
แล้วปกติเรียกอะไรปกติเรียก
ก็เรียก baby เรียกที่รัก
อ๋อ
เรียกแฟนเฮ้ยสมมุติแบบ
อ่าอ่าอ่า
นี่แฟนกู
อ่า
มีเมียกู
แต่ตอนนี้
อ่าแล้วตอนนี้
ไหมถ้าแบบว่าถึงขั้นแบบ
ตอนเนี้ย
ผมไม่เคยเรียกลี่ว่าแบบในกับเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยว่าแบบนี่เมียกูไม่เคยพูดจะพูดว่านี่แฟนกูแต่ทุกวันนี้ก็ภรรยาผมครับ
อ่าอ่า อ่าแล้วตอนนี้ อ้า
แสดงว่าที่พูดมา
แล้วเขาว่าไงเขาก็
แล้วเขาเรียกเราคุณสามีไหม
จะมีความสุภาพขึ้นเล็กน้อย
ไม่กลัวเมียแน่นอน
ไม่กลัว
อ่า
กลัวอะไรไม่กลัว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  อันนี้ก็แว่นภรรยา
แต่แม่ทำไมอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเห็นสายตาเดี๋ยวเห็นสายตา
ไม่อันนี้แว่นเขาเหมือนกันนะ
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
ยืมมาใส่ครับยืมมาใส่
แล้วเขาเรียกเราคุณสามีไหมที่จริง
เรียก
ตอนเขาเรียกเราฮอปไหมล่ะ
ฮอปเหมือนกัน ฮอปแต่สุขุมฮอปแบบสุขุมแบบ
เออ
แอบฮอปแอบฮอป
แอบฮอปต้องเก่งต้องแบบว่าตึงๆนิดนึง
เอ อ
เกรงใจรอยสักหน่อย เกรงใจรอยสักนิดนึงครับผม
โอเค
ครับขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณครับผม
โอเคก็
โอ้ย
ฟังแล้วอยากแต่งงานว่ะ
ประเด็นใหญ่เลย
โอ้ย